พร้อมเสิร์ฟนะครับลาบกบวันนี้นะครับนี่ กับบรรยากาศฝนตกนะครับ วันนี้นำเสนอเมนูลาบกบนะครับ เมนูนี้ก็ยังไม่เคยทำนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ฉีกนะครับ เนื้อกบออกจากกระดูกนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะนำเนื้อกบเหล่านี้เอาไปลาบนะครับ วัตถุดิบหลักที่สำคัญนะครับของเมนูในวันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเป็นกบนะครับที่เราลาบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งสำคัญเลยที่จะขาดไม่ได้นะครับ ก็คือพริก นะครับพริกในวันนี้ผมได้ใช้พริกลาบนะครับ เป็นพริกลาบสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็มาเพิ่มนะครับเป็นสมุนไพรนะครับ ได้แก่ มะแขว่นนะครับ กระเทียมข่าตะไคร้นะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ แล้วก็มีกะปินิดหน่อย พร้อมเสิร์ฟนะครับลาบกบวันนี้นะครับนี่ กินกับน้ำลำไยนะครับ สุดยอด